เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะครับผมก็มาอยู่ในเกม Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอก หก สิ่งที่ต้องรู้ในการลง Rift นั่นเองแล้วก็การตามหาจูฮาบัสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาดูกันว่า หก สิ่งที่ต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมกด sub แล้วก็กดไลค์หนึ่งทีเพื่อจะไปดูคลิปกันได้เลยนะครับผม DDEEDSHOP ขายไก่เพชรราคาถูก Anime Adventure Anime Defender และ Anime Vanguards รับกด game pass rate ถูกทั้งสาม map บริการเติม Robux แท้ rate ดีและที่สำคัญเนี่ยมีโค้ดแจกด้วยนั่นเองนะครับสามารถเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UGPHONE แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับผม UGPHONE เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์นะครับเป็นมือถือเครื่องนึงเนี่ยที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆสามารถเปิดเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนั่นเองครับผมซึ่งมันเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมนั่นเองนะครับผม UGPHONE จะช่วยตรงนี้ให้มากๆเลยนั่นเองนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมซึ่งแพ็กเกจที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นั่นเองซึ่งราคาก็จะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่าแต่ว่าสเปคเนี่ยจะสูงกว่าเกือบสามเท่าเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะแพงนิดหน่อยแต่ว่าใช้ดีกว่าแล้วก็สะดวกสบายกว่ามากนะครับผมใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UGPHONE ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคมานะครับคุณผู้ชม Rift เนี่ยคืออะไรนั่นเองนะฮะ Rift นะครับผมเป็นโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตสี่นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าถามว่ามันเปิดเมื่อไหร่แล้วก็มันเปิดตอนไหนหรือว่ามันเปิดที่ไหนนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะให้เราดูด้านบนนี้นะครับผมมันจะขึ้นว่า global event นั่นเองนะคุณผู้ชม Rift spawn in เอ่อสองชั่วโมงนั่นเองนะฮะซึ่งเรามาดูตรง quest ตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งไอ้ quest ตรงนี้เนี่ยคือถ้าเราทั้งเซิร์ฟเลยนะทั้งแบบว่าทั้งเซิร์ฟทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าสมมติว่าทำ quest อันนี้เสร็จเนี่ย Rift เนี่ยจะทำการรีทันทีนะครับหรือว่าเปิดทันทีนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเราทำ quest ไม่เสร็จเนี่ยก็คือให้รอตรงชั่วโมงตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในวิธีการหาของผมเนี่ยก็คือผมเนี่ยจะทำการหาเซิร์ฟในการสุ่มเล่นนั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าถามว่าหาเนี่ยหาจากไหนนะครับถ้าเราแบบว่าอยากจะหาแบบตี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็แค่มาที่ Discord ของ Anime Vanguards นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่นี่นะครับผมมาในเอ่อ Discord ของ Anime Vanguard นั่นเองนะฮะแล้วเราก็ทำการ Verify อะไรให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาที่ห้อง Rift นั่นเองนะฮะหรือว่าถ้าใครมองเห็นช่องเนี่ยให้กดดูที่ช่องและบทบาทตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็กดที่เรียกดูช่องนั่นเองนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับคุณผู้ชม อ่ามันจะมีเขียนว่า Rift อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้เนี่ยสามารถลงได้ทุกอันเลยนะแบบ Story Infinity Challenge Paragon Legend อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะฮะ แต่ว่ามาดูที่ Rift กันได้บ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชม อ่าที่ Rift ตรงนี้นะครับผม ถ้าใครสังเกตเนี่ย เอฟ แอล ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม มันคือ fake link นั่นเองนะคุณผู้ชม คือเรากดลิงก์ไปเนี่ยมันจะไม่ teleport ไปยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะ หรือว่ามันเป็นแบบลิงก์ปลอมมาแหละคุณผู้ชมอ่ะสมมติว่าถ้าเราอยากเข้าไปเล่นนะครับคุณผู้ชม ให้เรามาหาที่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ มันจะมีแบบว่าเขาเขียนชื่อไว้ให้จอยนั่นเองนะคุณผู้ชม นี่นะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นั่นเองนะฮะก็เราเอ่อทำการ copy นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอ่อลากมาใส่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับผมอ่ะให้มาใส่ที่ตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็กดจอยเกมไปได้เลยนะฮะมันก็จะโผล่ไปยังเอ่อเซิร์ฟวีของเขาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะฮะแล้วก็เราเนี่ยไปสามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็คำถามต่อมาเนี่ย Rift เนี่ยมันเปิดที่ตรงไหนนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับ Rift นะครับผมมันจะเปิดที่เอ่อตรงประตูสีเหลืองๆตรงนี้นะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูดีกว่า สามารถกดวาร์ปมายังบอสอีเวนต์แล้วก็เดินมาที่ตรงนี้ได้นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่มันจะเกิดอยู่ที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เกิดอีกตรงนึงก็คือตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะมันจะเป็นสองจุดนี้นะแต่ผมขึ้นภาพไปดูก็ได้ปิ้ง อ่ามันจะเกิดที่ สอง จุดนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่ง Rift เนี่ยสามารถลงได้ทั้งหมด หก คนนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีโอกาส drop จูฮาบัสเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะ drop ต่อมาเนี่ยก็คือเจ้าหินอันนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม นี่นะฮะ เป็น Rift Shard นั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งตาหนึงเนี่ยจะมีโอกาสได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบ นะครับคุณผู้ชม อ่า ประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในการลง Rift นะครับผม ถ้าเราได้ เอ็ม วี พี เนี่ย เราจะได้ Rift Shard เนี่ยคูณสองนั่นเองนะคุณผู้ชม สมมุติว่าตานั้นเนี่ยเรา drop ที่ประมาณ สี่สิบ ใช่ไหมแต่ถ้าเราได้ เอ็ม วี พี หรือว่าทำ damage เยอะที่สุดเนี่ยเราก็จะได้เป็น แปดสิบ เลยนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เอาง่ายๆคือมันจะคูณสองแหละฮะ ซึ่งถ้าถามว่าเล่นยังไงเนี่ยให้ได้เอ่อ เอ็ม วี พี ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมก็แนะนำนะครับผมให้หาแบบว่าตัวที่แบบเป็น buff Monarch ไปนั่นเองนะคุณผู้ชมแบบว่ายิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับผมอ่าแล้วก็แนะนำว่าให้วางแบบว่าแบบเป็นตัว Full เอ ไอ นะครับแล้วก็หรือว่าเซตให้มันตีแบบว่าตีได้เยอะท่านผู้ชม แล้วก็พยายามให้กดใช้ skill ให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่คนอื่นจะแย่งกดนั่นเองนะฮะอ่าอันนี้คือเป็นการเล่นแบบ egoist จัดๆเลยนะครับผมคือแบบว่าเน้นแบบว่าเอาตัวเองแบบว่าชู damage ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะฮะก็คือแบบถ้าใครมี Monarch สี่ตัวก็ยัดไปเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมเออคือแบบเน้น damage จัดๆเลยนะอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับผมของจาก Rift Shop เนี่ยนะครับคุณผู้ชมของจาก Rift Shop นะครับอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะอันนี้เป็น War Stone นะครับคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยถ้าใครสงสัยว่ามันคืออะไรนั่นเองนะฮะก็ถ้าใครแบบว่าอ่านอันนี้ออกเนี่ยก็คือมันจะรู้เลยนะว่ามันคือการการันตีจูฮาบัสนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในการการันตีไอจูฮาบัสเนี่ยนะครับผมก็คือเราเพียงแค่แลกหินนี้มาแล้วเราก็ไปลง Rift นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในการลง Rift นะครับผมถ้าเราลงแพ้ไอหินนี้มันจะเสียฟรีเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเราลงชนะเนี่ยเราก็จะได้เป็นการันตีเจ้าจูฮาบัสมานั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแบบเอ่อ exclusive นั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นเอ่อชื่ออะไรผมไม่รู้นะแต่ว่าในเกมมันอ่านว่ากรนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ไม่ไม่น่าชื่อกรหรอกต่อมานะครับผมเป็นไอตัวนี้ชื่อพาชูรุนั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้ลง Rift เนี่ยมันจะเป็นตัวที่สามารถโจมตีบอสได้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็เป็นแนะนำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะอ่ะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของแบบว่าเอ่อต่างๆนานาที่เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็น reroll นะครับคุณผู้ชม ซึ่งในการแลก reroll เนี่ยก็สามารถแลกทั้งหมด ห้าสิบ reroll นั่นเองนะฮะก็ใช้อยู่ที่ ห้าร้อย ประมาณนี้นะครับผมส่วนถ้าถามว่า Rift เนี่ยติด cooldown กี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม Rift นะครับผมจะสามารถลงได้ที่ หนึ่ง ชั่วโมงต่อต่อ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะฮะหรือเอาง่ายๆเนี่ยเราลงจบปุ๊บใช่ไหมเราก็รออีก หนึ่ง ชั่วโมงแล้วก็ค่อยมาลงอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับผมคือเกมเนี่ยมันทำให้แบบว่าเราเนี่ยสามารถเล่นได้แบบตลอดตลอดเรื่อยๆนะเออรู้สึกเหมือนจะปรับมาแบบว่ากันการ เอ เอฟ เค มากขึ้นหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะคือแบบ รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย Anime Vanguards ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไป เยอะมากพอสมควรเลยจากการที่เราแค่ลงแบบหา เอ เอฟ เค ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องแบบมีการลงเป็นทีมมากขึ้น พึ่งทีมมากขึ้น แล้วก็ทำ damage ให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะได้ เอ็ม วี พี คือระบบการเล่นหรือ Quality of Life เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะครับจากตอนช่วงแรกๆนั่นเองนะฮะซึ่งสถานะครับว่าเป็นข้อดีไหมเนี่ยก็คือผมมองว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Anime Vanguards เลยนั่นเองฮะที่ช่วงเอาง่ายๆคือถ้าใครสังเกตเนี่ยหลังจากที่ เอ เอ เปิดเนี่ย Anime Vanguards มันดีดจัดเลยนั่นเองนะฮะไม่เชื่อลองสังเกตดูจากอัปเดตสามอัปเดตสี่ได้นะคือแบบมันดีดจัดเลยนะฮะคือแบบการวางตารางมันค่อนข้างเป๊ะแบบไม่ delay เหมือนตอนช่วงแรกๆนะคือ ไม่รู้เพราะว่ามันมีคู่แข่งหรือมันเลยดีดขึ้นหรือว่ามันเปลี่ยนทีมงานใหม่แต่ว่าผมมองว่าน่าจะเปลี่ยนทีมงานใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมเลยว่าทำให้ตัวเกมเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคืออันนี้คือไม่ได้อวยนะคือแบบตามที่เห็นเลยนะคือแบบมันค่อนข้างที่จะทำดีมากจริงนะครับผมช่วงนี้นะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเป็นข้อควรระวังในการลง Rift กับเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนั่นเองนะคุณผู้ชม คือบางครั้งเนี่ยที่เราเข้าห้องมามันอาจจะเห็นเป็น หก คนก็จริงใช่ไหมแต่ว่าบางคนเนี่ยที่เขาไม่ได้ดูแบบว่า cooldown ของตัวเองเนี่ยบางครั้งเขาจะถูกแบบเด้งออกมานั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งถ้าผมแนะนำนะครับผมให้ลงแบบว่าจำนวนที่แบบว่าสี่ถึงห้า หก คนไปจะดีที่สุดนั่นเองนะฮะคือถ้าเรารู้ว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ยในห้องเนี่ยมีไม่ถึง สี่ หรือว่ามีไม่ถึงสามเนี่ยก็คือออกมาเลยนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเวลาฟรีนั่นเองนะฮะแล้วก็คือถ้าใครแบบใช้ Wild Stone แบบเข้าไปด้วยเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้แบบอย่าเล่นเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเออประมาณนี้เนาะเพราะว่าแบบผมเจอมาเยอะมากนะในการลงแบบว่าห้องพวกนี้เนี่ยคือแบบคือไอ้ตรงหน้าล็อบบี้มันมีหกก็จริงเว้ยแต่ว่าแบบพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันแบบเหลือสามเหลือสี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันน่าหงุดหงิดมากนะเพราะว่าแบบบางคนเขาไม่ได้ดูแบบว่า cooldown ในการลงไงคุณผู้ชมมันแบบเรียกว่าไงอ่ะมันเลยทำให้แบบเราค่อนข้างที่จะเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะเออแบบเราต้องมาแบบแย่งห้องอีกอะไรประมาณนี้มันก็แบบจะน่ารำคาญนิดนึงนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะแล้วก็ ข้อมูลในการลง Rift ก็จะมีเท่านี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ